สวัสดีวันที่เด็กๆของเราโตขึ้นอีกวันนะคะ วันนี้แก๊งเราก็มาอยู่กันที่บ้านของน้องต้าซิงค่ะ สมาชิกแก๊งเราก็จะมีด้วยกัน3บ้านด้วยกันนะคะ บ้านแรกก็คือบ้านของน้องต้าซิง บ้านที่2ก็คือบ้านของน้องเพนนี แล้วก็บ้านที่3ก็คือบ้านของน้องอาคินค่ะ เด็กๆเจนนี้นะคะ ก็จะเกิดมาพร้อมกับโรคประจำถิ่นของเราหรือว่าโควิด-19 นั่นเองค่ะ ทำให้น้องเนี่ยเข้าถึงสื่อต่างๆได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทีวี iPad การ์ตูนต่างๆนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะออกไปนอกบ้านได้เลย แล้วเด็กวัยนี้นะคะ จริงๆแล้วสื่อพวกนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์กับเขามากเท่าไหร่นะ หมอก็ไม่ได้แนะนำให้อยู่กับสื่อตรงนี้มากเท่าไหร่นะคะ แก๊งเราเนี่ยก็เลยจะมีการจัดรวมตัวกันค่ะ จัดกิจกรรมบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลย์กรุ๊ปภายในบ้าน หรือว่าสันทนาการต่างๆ outdoor นะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้หัวเปียกกันวันละ3ชั่วโมง อันนี้ก็ตามแพทย์แนะนำเลยค่ะ หลักๆวันนี้แม่ฝ้ายก็จะมาแนะนำทั้งหมด3กิจกรรมนะคะ
กิจกรรมแรกนะคะก็คือจักรยานขาไถหรือว่า balance bike ที่หลายๆบ้านเล่นกันอยู่แล้วอะค่ะ ที่เราเลือกกิจกรรมนี้นะคะ เพราะว่าสามารถเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาเลย ประโยชน์ของเขามีมากมายเลยค่ะ ต่อมาก็ง่ายๆเลยค่ะ ก็พาน้องๆไปให้อาหารปลาในหมู่บ้านค่ะ แม่ๆอาจจะงงๆใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเด็กๆทำกิจกรรมนี้เราจะได้อะไรหรือว่าทำไปเพื่ออะไร นอกจากที่เด็กๆจะได้ทำทานนะคะ ที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนี่ย เด็กๆยังได้รู้จักการแบ่งปันกับสิ่งมีชีวิตในโลกค่ะ ได้เห็นคุณค่าของคำว่าชีวิต แถมยังเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วย ก็ถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะกิจกรรมนี้ กิจกรรมสุดท้ายค่ะ วันนี้เราก็มาจบกันที่เพลย์กราวด์ในหมู่บ้านค่ะ ส่วนกลางที่นี่ค่อนข้างใหญ่นะคะ สนามเด็กเล่นก็ค่อนข้างจะวาไรตี้เลย และเห็นได้ชัดๆเลยว่าเขาได้ระบายความคลุ้มคลั่ง ระบาย energy ของเขาได้เต็มที่ สนุกสนานกันสุดๆนะคะ หลับสบายแน่นอนคืนนี้ นอกจากนั้นนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้การช่วยเหลือกัน ได้แบ่งปันกันค่ะ ที่สำคัญเนี่ยกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเขาก็คือได้พัฒนาด้วยนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะเข้าโรงเรียน เพราะว่าการเข้าเรียนเนี่ยเขาก็ต้องมีเรียนวิชา PE หรือว่าวิชาว่ายน้ำถูกต้องไหมคะ น่าแปลกมากเลยค่ะ คือปกติเด็กๆเล่นกันในบ้านเนี่ยจะเกิดการแย่งชิง แย่งของเล่นตบตีกันตลอดใช่ไหมคะ แต่ว่าพอมาทำกิจกรรม outdoor แบบนี้กลับกลายเป็นว่าเขารู้จักแบ่งปันกันมากขึ้นค่ะ ไม่มีการทะเลาะกันเลย คือแนะนำมากเลยนะคะสำหรับบ้านที่มีพี่น้องอายุใกล้เคียงกัน หรือว่าเพื่อนที่เป็นแก๊งอายุใกล้ๆกันแบบแก๊งเรานะคะ ลองวิธีนี้ดูค่ะ outdoor ค่ะ กิจกรรมนอกบ้านคือเขาจะสมานฉันท์กันมากขึ้นเลย สุดท้ายนะคะ ขอบคุณสถานที่จากต้าซิงบอยค่ะ ครอบครัวน้องต้าซิงนะคะ ถ้าชอบคลิปดูสบายๆ ชอบความน่ารักของแก๊งเรา ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องแล้วก็เพจ A Baby Make Me Wonder ของเราด้วยนะคะ วันนี้แม่ฝ้ายก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันที่เด็กๆของเราโตขึ้นอีกวันค่ะ
มันไม่มีเพกาแบบเนี้ย มันมีแต่ฟาร์มอะ
เด็กอะลูก
ฟาร์มคืออะไร ก็มีเลี้ยงแกะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
หมู่บ้านรุ่นเก่าเปล่า